ถ้าลูกอยู่ในลายที่ไม่ดีนะครับบนถนนหรือว่ายืนหรือว่า ติดขัด ใน ground under repair หรือ casual water วิธีที่จะได้ free drop จะต้องหา จุดผ่อนปรนที่ใกล้ที่สุดนะครับ nearest point of relief นะก็คือจุดที่สั้นที่สุดนะคือใกล้ที่สุดกับลูกตำแหน่งลูกเดิมนะครับไม่ใช่ที่ไหนก็ได้นะฮะ อาจจะอยู่ซ้ายอยู่ขวาหรืออยู่หลัง นะครับ แล้วก็วัดว่าจุดไหนสั้นสุดต้องเอาจุดนั้นนะครับ ทั่วๆไปก็จะมีอยู่จุดเดียวนะครับ วิธีวัดนะครับก็คือหยิบไม้ที่คิดว่าจะเล่นหากไม่มีอุปสรรคนั้นอยู่นะครับ นะทิศทางด้วยนะฮะเสร็จแล้วก็เอามาจำลองตีในจุดที่ใกล้ที่สุด นะ ต้อง มาจำลองเพื่อให้พ้นจากลูกติดขัดเท้าติดขัดและก็วงสวิงติดขัดนะครับ3อย่าง นะ ในรูปนี้คนนี้ก็ วัดทั้งสามที่เลยซึ่งความจริงไม่ต้อง mark นะครับดูเอาก็รู้แล้วก็ เล่นได้เลยกฎไม่ได้บอกว่าให้ mark ลูก งั้นทุกคนเนี่ย point of relief อาจจะไม่เหมือนกันนะครับดูนะครับ เส้นสีแดงจะสั้นที่สุดก็ต้อง เลือกเส้นสีแดงนะฮะ พอย้ายมาเป็นมือซ้ายตีนะครับ จุดผ่อนปรนกลับมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ในรูปนี้ก็เหมือนกันนะฮะทั้งสองฝั่งทั้งสองมือซ้ายมือขวาอยู่ทางด้านซ้ายของลูก แต่มือขวาเนี่ยจะอยู่ใกล้กว่า ปกติแล้วเนี่ย จุดผ่อนปรนจะอยู่ซ้ายหรือขวานะครับแต่หลายๆครั้งก็มาอยู่ด้านหลังอย่างในกรณีนี้ ดูรูปนี้นะครับ บางทีเนี่ย จุดผ่อนปรนก็ไม่ได้เปรียบนะฮะดูในรูปนะครับ เขามีสองข้างซ้ายกับขวานะครับ เวลายืนต้องยืนให้พ้นถนนเลยนะครับจะยืนนิดหน่อยและเหยียบนิดหน่อยก็ไม่ได้ต้องพ้นถนน คือพ้นสิ่งติดขัดนั้นนะฮะ นี่ นะครับเส้นสีแดงจะสั้นกว่าฉะนั้นจุด drop เขาจะเหลือในพื้นที่ขาวเท่านั้นเองซึ่งมันติดต้นไม้ งั้นบางครั้งเนี่ยจุดผ่อนปรนก็ไม่ใช่ดีที่สุด ตีลูกบนถนนเลยดีกว่า ก็ดูในคำนิยามนะครับ แล้วก็ ดูตามกฎในหนังสือนะครับ